Na sawˉ yehˬ toꞈ ve.
ครับขณะนี้ก็มาลงพื้นที่นะครับ ติดตามสถานการณ์ไฟไหม้บ้านนะครับ ของนาสอ ตอนนี้ก็เรามาดูที่จุดเกิดเหตุนะครับ ตอนเช้านี้ก็ประมาณ สิบโมง ไฟไหม้บ้าน ก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ แต่บ้านนี้ก็มีเพิ่งไปติดโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อไม่นานนี้ เดินขึ้นดอยนิดนึง
เหนื่อยมาก
บ้านนี้เราก็ไปช่วยซ่อมไว้นะครับ ช่วยทำไว้เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้ว
โอ้แล้วมันมาหดน้ำนะ
นี่ครับ สวนผลไม้ก็เรียบร้อยหมดเลยนะฮะ
หาแล้วมันมาหดน้ำอ่ะเดี๋ยวมันมีสีขึ้นไปนะน่ะ
ครับ อันนี้ก็สภาพบ้านนะครับ เหลือแค่นี้ สเด็กเกิดเข่งอะเฮชอนาซอวิเยจะนีลาเวเลชเด็กนาซอวิเยไอซอติชนาริเคทามีตุเวลอจีอามีตุเวชามาติตุนะมาโสเลอาขอชอติมาเชคอนอมีตุเวลอเลเยเชเคไฟฟ้ามาจ่อเมเลไฟฟ้ามาจ่อนี่เลอามีตัวกับโน่นมาก็ดอกไปไปแล้วโน่ก็ตุแกเชลอเลเชอชอเตมาเชคอนอเยมีตุเวเลปุลาทาเออกาติเปียเวเยแพเวจะได้คือเลยเยเชกก็มาจุแม่เลยโยติคูจะเคนาซอเลนาซอจะฟะเวหัวระบุเข้าเวแม่เลหัวระบุเวเคติกาปิตุนะว่าโซเลจะได้ก็มีพ่อกาติปามีกาติปาติกาจัญญลาวิเจเลคเคกาติปิตุเวที่เขาย่อเยเสมาเคมัวเพื่อกันเลยซานาเพื่อที่เขาติเชื่อมาจู่เราบ้ากับมากาเราเลยอยู่มาเชื่อแหละอะขอแต่บ้าแหละ
พี่ก็ต้องเอาน้ำดับให้หมดเลยนะ เพราะว่าใบไม้มันแห้งมันมีสิทธิ์ขึ้นนะ
ครับอันนี้ก็บ้านนาสอนนะครับนาสอจะฟะนะครับก็ไฟไหม้บ้านนะไม่รู้สาเหตุนะว่ามาจากอะไร แต่เป็นไปได้ว่าความร้อนนะฮะเนื่องจากอากาศร้อนมากนะฮะแล้วก็ไฟไหม้อันนี้ก็ไหม้ไปทั้งตั้งแต่สิบโมงนะครับยังยังยังไม่ดับเลยนะตอนนี้เราก็มาติดมาติดตามเยี่ยมเยียนนะครับ
เห็นไหมนี่ยังไหม้อยู่เลยเนี่ย
ครับตอนนี้ก็ยังไม่ดับเลยนะครับไฟนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงนะครับไฟยังไม่ดับเลยนะฮะก็กำลังมาสำรวจ
ทำไมข้อแค่สองอ่ะเอาให้หมดเลยดิ
ความเสียหายนะครับดูว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้แม่เขาอยู่กับลูกสามคนนะแม่ลูกนะพรชัยไปไหนพรชัยอ่ะ
อยู่แต่ละดาวไปเอาน้ำมั้ง
น้องเสื้อแดงนะครับน้องเสื้อแดงน้องรัตดานะบ้านไฟไหม้แล้วนะไม่มีที่อยู่แล้วก็แค่นี้นะครับ